สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้ววันนี้กับช่อง6โมงล้อหมุนนะครับ
อ่า
วันนี้เราจะไปหัวหินกันนะครับ ซึ่งหัวหินทริปนี้ของเราไม่เหงาแน่
เพราะว่าเรามา
29 คน
โอ้โห
เราแยกย้ายกันแล้วเราก็จะไปเจอกันที่หัวหินเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวระหว่างทางเราจะไปแวะกันที่ไหนบ้างเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับทีมงานตัดต่อเรามาแล้ว
ไปกันเลย มาแล้ว
เหมือนจะไปกัน20 วัน ตอนนี้เราออกเดินทางแล้วนะครับ
ใช่ครับ
6 โมงรุ่นหมอของเรา
อืม
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
บรรยากาศแจ่มใสครับท้องฟ้าปราดโปร่ง
ปลอดโปร่ง
โปร่ง
<laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
7:30
วันนี้เรามีสมาชิกเพิ่มด้วย
นี่กัปตันทีมครับ
กัปตัน นี
นี่พระเอกของคลิ่ปนี้
กัปตันอาร์เซนอล
ต้องให้เปิดคลิปป่ะ
นี่ครับน้องค่อนข้างจะขี้อายเวลาอยู่กับกล้องนะครับ
แต่เวลาอยู่ที่บ้านเหรอครับ
แต่ว่า <laughs> energy เหลือล้น ตอนนี้เราก็มาแวะที่
วาบวาบ
มหาชัยนะครับ เราจะมาเดินซื้ออาหารทะเลกัน ซื้อ
มหาชัย <laughs> มหาชัยนี่ใช่เพลงในคาราบาวครับ
ทำไม นั่นมัน มหาลัยไม่ใช่เหรอ
ใช่
ดีนะเคยฟัง
ท่าเรือ
นี่ก็เราก็อยู่ท่าเรือกำลังจอดรถอยู่นะครับ อาหารทะเลเยอะมาก กุ้งทั้งนั้นเลย
ตองอร่อยมากเลยตัวสดๆเลย อันนี้
ตอนนี้เราได้กุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยนางรมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปดูพวกหอยแมงภู่ หอยเชลล์กันนะครับ ตอนนี้เราได้ของกันครบแล้วนะครับ กุ้งหอย ปลาหมึก เราจะมุ่งหน้าสู่หัวหินกันแล้ว จัดการเลยเกมก็มาถึงจุดหมายแรกแล้วนะครับ คาเฟ่ ชิตากากิคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่แนวญี่ปุ่นมาถ่ายรูปได้
อืม อืม
ซึ่งอยู่ริมถนนมาง่ายมาก ตรงทางเข้าไปชะอำอ่ะนิดเดียวเอง เรามาไปถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน เราไปดูข้างในกันก่อนดีกว่า โอเค จบแล้วกับคาเฟ่
อ๋อแบบว่าเวลาเขาไปแบบฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาอัดไว้
ร้อนสุดๆร้อนไหม
สุดๆครับ
ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นี่เดี๋ยว ร้อนแบบตะโกนนะ
ใช่
ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อนะ
ไปไหนคะ ไปกินข้าวที่ร้านวิวทะเล
กินข้าว วิวทะเลซีฟู้ด
Yeah
ร้านนี้
ร้านนี้คืออร่อยมาก เออ เด็ดมากร้านนี้
นี่ครับ
นี่ถ้ากัปตันเรียนทำให้ดู
คนนี้หิวแล้ว
หิวยังคะ
นี่ นะ
ครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะครับชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่า
เวทลิว
<laughs> รอมานานแล้ว
ที่ร้านวิวทะเลนะครับ
น่าทานสุดๆ
อิ่มแล้ว ตอนนี้ มุ่งหน้าสู่บ้านพัก
ชื่อบ้านพักว่าอะไรครับ
Anatomy
แรบบิท
Rabbit ชื่อบ้านพักว่า Anatomy Rabbit
หรือว่าชื่อคือชาวิลล่า V7
ซึ่งพักได้ประมาณ
อืม
30-40 คนน่ะได้แล้วก็มีสระว่ายน้ำมีอะไรด้วย เราจะไปดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหน แล้วก็ถ่ายรูปอีกทีหนึ่งตอนเย็นเลยนะ
ใช่ครับ ไปกันต่อ
ตอนนี้เราก็กันมาถึงแล้วนะครับ บ้านพักของเรา เฟี้ยวไหม
เฟียวฟ้าว
สระว่ายน้ำแล้วก็สไลเดอร์ แล้วก็มี น้องเป็ด และ น้องหมี
โคตรซิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
A few moments later.
ตื่นเช้ามาเรียบร้อยหิวข้าวยัง
หิวนะครับ
เป็นไงเมื่อคืน
ไม่ครัว
นี่คือมื้อเช้าของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อนะครับเดี๋ยวไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเราพาไปดู ก็น่าจะเป็นวัดห้วยมงคลแล้วก็ แวะซื้อของฝากนิดหน่อย แต่ตอนนี้สภาพหยับมาก ใช่ผม 5 ทุ่มหัวเขาจะเข้าทุนแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากครับ
โดดน้ำทุกวัน
ใช่โดดน้ำทุกวันแล้วก็ เพื่อนๆที่นี่ มีความสุขกันทุกคนเลยที่เห็นผมมา ผมก็รู้สึกดีครับที่ทุกคนดีใจ
กำลังจะอำลากันแล้ว
นี่เราก็ออกจาก พูลวิลล่ามาแล้วนะครับเรามาแวะที่วัดห้วยมงคล มาไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ อากาศก็ร้อน
ไปกันต่อ
เรียบร้อยแล้วไหว้หลวงพ่อทวดนี่หลวงปู่ทวดนะครับ คนเยอะมาก
ใช่คนเยอะมาก
แต่ว่าวัดก็สวยสามารถมาลอดท้องช้างได้ด้วย เป็นไง ขึ้นไปไหว้ข้างบนเป็นไงบ้าง
เริ่มใสมาก ลงมารู้สึกว่าแบบ โชคร้ายหายไป โชคดีกำลังจะเข้ามาแทน
สถานที่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งริมทะเลกันนะครับ เราจะไปนั่งชิลๆกันหน่อย เพราะว่า เรามาทะเลแล้วยังไม่สัมผัสบรรยากาศของทะเลเลย
ใช่
เราก็เลยต้องไปนั่งริมทะเลหน่อย ที่หาดสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ
อันนี้คือ24ป่ะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่วัดห้วยมงคลนะครับ ตอนแรกเราก็ว่าจะไปทะเลนะครับ แต่ตอนนี้คือตอนหลังแล้ว เราต้องกลับไปที่พักอีกรอบหนึ่งครับ เพราะมีหนึ่งคนลืมของไว้ที่ที่พัก
นั่นก็คือ งอนไปแล้วครับ ไม่รู้งอนอะไรน่าจะงอนที่พัก
รอบที่แล้วไปสะพานพุทธ แบตก็หมด รอบที่นี้จะไปทะเลก็ลืมของ
เรามาที่วิลล่ากันอีกครั้งนะครับ ได้แล้วครับตอนนี้
สายชาร์จเจ้าปัญหา
ถึงทะเลแล้วในที่สุดเรามา2 วันแล้วก็มาถึงทะเลแล้วนี่คือ ทะเลหัวหิน หาดสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
นี่ขนาดแบบว่ามองไป ร่มไม่เยอะเท่าบางแสนนะแต่คนเล่นน้ำเยอะ
แต่น้ำใสอยู่นะ
ใช่
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา สวัสดีครับ นี่เราก็มาแวะกินข้าวกันแล้วนะครับ ที่ ร้าน ลับๆที่คนไม่ค่อยรู้จักครับ ก็คือร้าน ศรีสุวรรณโภชนา
อืม
อยู่ตรงริมแม่น้ำตรงแถวๆย่านหลักสาม อร่อยมากกินหลายทีแล้ว ผ่านมาที่ครั้งก็ต้องแวะ เมนูแนะนำของที่นี่นะครับ ก็จะมีพวกกุ้งแห่ชาววัง มี วุ้นเส้นผัดไข่ แล้วก็พวกปูพวกปลาที่เป็นแบบผัดสามรส นี่ครับวันนี้อยากถ่ายด้วย สวัสดีครับ จบทริปของเราไปแล้วตอนนี้เรากินอาหารกันเสร็จแล้ว เรากำลังจะกลับบ้าน ก็สำหรับใครที่ชอบทริปมาหัวหินแบบไม่เหงา เพราะเรามา 29 คน <laughs> มาโคตรเยอะ
ใช่
ก็มาตามรอยเราได้ แต่ว่าก็ต้องชวนเพื่อนมาเยอะเลยนะ
อืม
ใครจะมาที่แบบน้อยๆ ก็อาจจะต้อง
เอาตังค์มาเยอะ
ใช่ <laughs> เอาตังค์มาเยอะแทน
เพราะบ้านหลังละ20,000
<laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้
เอ้ย
ใครที่ดูแล้วชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
อยากทิ้งท้ายครับ
คำคมใช่ไหม
ไม่ผมจะบอกว่าร้านอาหารน่ะอร่อยมากสุดยอด
แล้ว
เข้มข้นทุกอย่าง
ร้านลับ
ขอหนึ่งคำคม ขอหนึ่งคำคมครับคุณบอล
ในวันที่เธอมาขอลา เรามีแต่มาเราขอโทษ
คำคมนี้ทั้งทริปครับ สวัสดีครับ บาย
บ๊ายบาย